ก็สวัสดีครับผมพบกันเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ เราจะมารีวิวผมเป็นของเล่นนะครับแต่ว่าก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปชมกันเลยผม นี่มาแล้วครับผมก็ได้เห็นกันอยู่นะครับเป็นชุดครับผมเป็นเครื่องเล่นเกมซึ่ง ในเครื่องเล่นนะครับหน้ากล่องจะบอกว่ามีทั้งหมด21เกม เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนจะไปดูข้างในนะครับผมก่อนนี่ครับก็จะเป็นเกม ไม่ต้องพูดถึงนะครับสายแจ็ค แดง ขาวเหลืองก็ น่าจะเป็นเกมสมัยก่อนนะครับผมก็นี่ครับรูปแบบเกมทั้งหมดนะครับด้านข้างก็จะบอกครับมีเกมอยู่ด้านนี้มี10เกมเรามี อันนี้ไม่แน่ใจครับเป็นเกมที่มันกินดอกผักใครเคยเล่นบ้างครับผมนี่เป็นเกมยิงลูกโป่งนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนอะไรนะครับจำชื่อไม่ได้ครับ ถัดมาอีกข้างหนึ่งครับก็ นี่เป็นเกมไม่แน่ใจเกมอะไรครับ นี่อันนี้ก็มีอีกทั้งหมด11เกมนะครับผมก็ด้านข้างนี้ อันนี้ครับเกมน่าเป็นเกมชกมวยนะครับผม นี่น่าจะเป็นเกมตกปลานะครับ โอเคด้านรอบข้างก็จะไม่มีอะไรครับด้านบนก็มีนี่ครับด้านบนครับจะบอก ถึง ในกล่องนี้ครับว่าเป็นสีอะไรครับผมนี่ มี ติ๊กถูกตรงสีดำผมเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ แกะ เราจะแกะออกมาดูนะครับกล่องนี้นะครับผมได้มา จากโกดังญี่ปุ่นนะครับซึ่ง คลิปนี้จะเป็นคลิปในการ แกะกล่องดูข้างในครับไม่รู้นะครับว่าสภาพจะเล่นได้หรือเปล่าแต่ว่าเรามาแกะกล่องดูข้างในกันก่อนนะครับนี่ครับรูปแบบข้างในก็ จะมีเป็นจอยเกมนะครับ นี่เนาะเป็นจอยเกม ถามว่าเหมือนในรูปหรือเปล่า ก็เหมือนอยู่นะครับผม นี่จะเป็นสีดำนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีบอก ตรงนี้จะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับแล้วก็เป็นปุ่มเมนูแล้วก็มีไฟสัญญาณแล้วก็มีปุ่มเปิดปิด ด้านท้ายนี่ครับน่าจะเป็นช่องใส่ถ่านนะผมใส่ถ่านน่าจะเป็น 3A หรือ 2A 2A 4 ก้อนน่าจะ 2A 4 ก้อนเดี๋ยวเรามาแกะดูนะว่า ถ่านที่ใช้นะครับจะเป็นขนาดไหนครับผม เรามาแกะ มาดูนะว่าถ่านที่ใช้นะครับจะเป็นถ่านไซส์ไหนเอ่ย นี่ครับก็เป็นอย่างที่เดาไว้เลยครับก็เป็นถ่าน 2A 4 ก้อนนะครับผมก็ ต่อแล้วสามารถเข้าไปเล่นเกมได้เลยครับ คือผมเคยซื้อพวกที่เป็นแบบนี้ครับใส่ถ่านเล่นเกมนะครับก็ ใช้ได้นะครับผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเคยรีวิวไปหรือเปล่าครับเดี๋ยวจะกลับย้อนไปดูอีกทีถ้ายังไม่เคยรีวิวเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะรีวิวที่เป็นเกมชกมวยไหมครับอันนี้น่าจะรีวิวไปแล้ว ที่ผมจำได้นะครับผม แล้วก็ น่าจะมีอันเดียวผมที่ เคยรีวิวไปนะครับก็ อันนี้คือ เดี๋ยวไว้ผมจะทำการรีวิวให้ดูอีกทีนะครับว่ารูปแบบเกมนะครับจะเล่นยังไงครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิป unbox ให้ดูกันก่อนแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ ยังไงเดี๋ยวเราติดตามชมคลิปที่แบบรีวิว การเล่นแบบเต็มๆแล้วกันนะครับว่า 21 เกมที่ให้มานั้น จะเป็นยังไงครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ก็ไว้เจอกันใน คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาครับไปแล้วครับผมไม่เจอกันครับ สวัสดีครับ